กราบสวัสดีนะครับ อยู่กันในช่อง เอ็ม บี สองหก ที เอส อีกเช่นเคยนะครับผม กับฝนลงเม็ดปล่อยๆนะฮะ วันนี้เรามีนัดไปกันที่วัดขุนอินนะฮะโอ้โหเฮียแม่ง ช่วงนี้วัดแดกเลย <laughs> สาผมเมื่อเช้าเลยวัดแดกเฉย วันนี้ตลาดนัดด้วยโอ้โหถึงว่าทำไมรถมันเยอะจังวะ เดี๋ยวเราไปรอเอ่อ เจฟฟี่นะฮะเราไปรอเจฟฟี่ที่เอ่อปั๊มปตทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปวัดคุณอินกันเสี่ยกบก็ว่าจะไปนะเดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวตามไปนะแต่ไม่รู้จะเอามอไซค์ไปหรือจะเอารถยนต์ไปนะ ไอ้น้องอาร์มแม่งมุดไปนู่นแล้ว เฮ้ยเฮ้ย โอเคครับเดี๋ยวเปลี่ยนที่รอนะครับไปรอตรงหน้าวัดจันทร์กันนะ ไปเลยนำไปเลย โอ้ยฝนก็ลงเม็ด ไปถึงนู่นเอ่อมีที่หลบก็โอเคอยู่อะ ทางเข้าหน้าวัดจันทร์นี่ไง ให้ฉันรอได้อะไร ไปครับตอนนี้ทีมงานเราครบแล้วไป ตามทันไหมเนี่ย ตามทันเปล่า
เฮ้คำหาพ่อมึงเลย
ไปไปไป ไปแล้ว
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold. Yeah, let's go. I don't wanna break down. Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way even when I'm feeling down, I fight. Even when I don't know what is right, I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and I will never let them tell me who I am. If you try to shape me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan.
โอ้ งานโคตรสวยงอโอ้ตรงไหนดีวะดักแดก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 ฮะเอาใกล้ๆไหมล่ะ
เอาที่ว่ามันใกล้ๆตาคนหน่อยอ่ะ ซอกนี้ปะล่ะ
ได้ต้องต้องขยับรถกันอะ
ขยับคนอื่นหลบไง
เออ
ไม่ทันแล้วเข้าไปแล้ว
เดี๋ยวแม่เห็นไทอัมก็อยากขี่ไทอัมว่ะกูรู้แล้วกูลืมเหี้ยอะไรผมผมมองกันจังเลย
โอ้ ผ่านซุ้มล้างมือทุกคนทุกคนจะต้องล้างมือก่อนเข้างานด้วยนะครับ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อเรื่องโควิดเหมือนเดิมนะครับผมแต่ตอนนี้มันใกล้ที่เขาประกาศว่าจะให้ถอดแมสแล้วนะ
เออพูดไป เออพูดไป
เดี๋ยวผมจะทำคอนเทนต์เอ่อ
โอ้ยเหี้ยแต่ที่สวยจริง
ถ้าถอดแมสแล้วจะเป็นยังไงกัน นี่ตอนนี้มาแล้วครับผม อันนี้หลายช่องทาง
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
อย่ามาสนใจผมเลย สนใจผมเลย
เดี๋ยวให้เสี่ยกบเป็นพรีเซนเตอร์
ผู้ร่วมชะตากรรมรายใหม่ ผู้ร่วมชะตากรรมราย เอาละเดี๋ยวเห็นบอกว่าทีมงานหิวกันแล้วเดี๋ยวไปดูอะไรเป็นเด็ดหาอะไรกินกันก่อน
เออเออเดี๋ยวให้
ยัง
ไม่เห็น
โคตรเด็ดครับผม
เด่นไหมเด่นไหมเด่นไหม
เห็นผีไม่ได้เลยนะ
เฮ้ขำหาพ่อมึงเลย
อันนี้พวกนี้เป็นเคสโทรศัพท์ แล้วก็เป็นเออร้านของเล่น ส่วนมากจะเป็นเอ่อ เหมือนตามงานวัดอะปกติ มาดูวิวบรรยากาศ
โอ้ ตัดเบื่อเลยนะ
เงินมีไหม
เดินไปดูนั่นนะ
นะ อะไรปะ
อ่า
เออเงินนะมีไหมมาเที่ยวงานเนี่ยเงินนะมีไหม
มีมาห้าสิบ อะไรครับเนี่ย
เงินนะมีไหม
ทอดแถวนี้มีหอยทอด กินอะไรดีวะพี่
กินอะไรเดี๋ยว
ไม่รู้
มึงจะกินอะไรอ่ะ
ไม่รู้ มันก็มันก็น่ากินอยู่แหละ แต่ไม่รู้ว่าร้านไหนจะอร่อย
ก็น่ากินอยู่แหละ กินอะไรอ่ะ
ช้า
ได้กินไหมครับ
ปาล์ม ถ่ายคลิปเนี้ยต้องรีบตัดอีกเพราะว่างานยังมีอยู่
เดวเดวเด วเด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 วนี่เรามากันจริงใจจอยเจพี่
อ๋อ อยู่ในงานวัดขุนอินทร์ด้วยนะครับผม หาซื้อกันได้ที่นี่ ทั้งที่อำเภอโพธิ์ทองแล้วก็นี่ด้วยนะครับผมนี่วันนี้ก็เป็นกล้วยสายสวยมากเลยครับ อ่า หลายๆอย่างเลยซอยนี้เลย
ไออาร์มไปไหนอ่ะ
กินเยอะมาก
อ๋อมีเนื้อกินด้วยเหรอ อยากกินเนื้อมั่งงงจัง
ยายหน่อยแล้วกัน
นี่นะยายตอนนี้นะ ครับ ไม่ต้องครับ อ่าใครที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะ อุดหนุนยายได้นะครับ ดอกบัวทำสวยมากเลย เดี๋ยวเราไปเอาไปไหว้พระกัน
ฮะเบอร์เกอร์อีกเปล่า
ฮะ
นี่ไง นี่ไง
นี่ไง
นี่ไง เดี๋ยวตามมา จะกลับบ้านแล้ว ฮะ สวัสดีครับ ผมยังไม่รู้ว่า จะกลับ
อ๋อพี่เอารถใหญ่มาเหรอพี่
เออ มานี่
มากันหมด
สวัสดีครับ อ่ะกินเนื้อไหม อ่าง่วงนะ
จ้าจ้าจ้า
ใช่
ถ้าบอกขนาดนี้ก็ต้องเชื่อแล้วล่ะ ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็มีเอี่ยวกับเอจอยเจฟฟี่กัน เช่นเคยนะครับผม ถ้าใครอยากดูเพิ่มเติมมากกว่านี้ก็ไปดูในช่อง Enjoy Jeffy ได้นะครับ เร็วๆนี้นะครับผม นี้เหนื่อยจริงคอนเทนต์ แม่งโคตรฮาแบบ อายก็อายตัวเองนะคอนเทนต์ ถ้าอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงก็ <laughs> ลองไปดูในช่อง Enjoy กันนะครับผม